อยากฝ้าหายต้องรู้ซะก่อนนะคะ ว่าฝ้าเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมเราถึงเป็นฝ้า ถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าเป็นฝ้าแล้วหายเร็วขาวไว ระวังอันตรายไว้เลยค่ะทำร้ายผิวอย่างแน่นอนทั้งเฉียบพลันและแบบเรื้อรัง ฝ้าเกิดจากการผลิตเมลานินหรือว่าเม็ดสีผิวบริเวณโดยรอบผิวหนังขึ้นโดยเฉพาะจุดนะคะ รวมถึงฝ้านี่จะทำให้เกิดปัญหาเม็ดสีผิวขึ้นมา แล้วก็คือจะเกิดเป็นจุดด่างดำและเป็นปื้นบริเวณผิวโดนแดดได้เยอะที่สุดก็คือหน้าผากโหนกแก้มและจมูกคาง และโดยส่วนมากนะคะ ฝ้าเกิดขึ้นกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายค่ะ อย่างตัวจินเองนะคะ อายุเข้าเลขสี่แล้วค่ะ มีปัญหาฝ้ากระมาก่อน จินค้นพบวิธีการรักษาปัญหาฝ้ากระของจินได้ง่ายๆเพียงแค่สองขั้นตอนเท่านั้นค่ะ ถ้าจะบอกว่าให้ทำใจซะเถอะว่าฝ้าเนี่ยรักษาไม่หายอันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ก่อนนอนจินทาครีมบำรุงนะคะ ชื่อ Universe Cream มี Alpha Arbutin แล้วก็สารสกัดที่เรียกว่า Pine Bark Alpha Arbutin เข้าไปช่วยในการสลายเม็ดสีผิวเมลานินที่เกิดขึ้นชั้นใต้ผิวหนัง Pine Bark คือเปลือกสนฝรั่งเศสเข้าไปทำลายเม็ดสีอีกเช่นกัน สองตัวนี้ทำงานควบคู่กันจึงทำให้เกิดประสิทธิภาพและเห็นผลได้อย่างดีเยี่ยม ตอนเช้าครีมกันแดดจะมี เอส พี เอฟ สามสิบ จะช่วยในการปกป้องรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ตลอดวันยาวนาน แปด ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับปัญหาฝ้ากระใช้ สอง ตัวนี้คู่กัน เพื่อผลลัพธ์ที่จะเปลี่ยนคุณให้ Blink Bright กว่าที่เคย